อันเนี้ยน้ำ อันเนี้ยเอ่อมันเป็นไอ้ที่เราค้างอยู่อ่ะมันจะเป็นครอบคู่กัน
ตอนนี้คือครอบครัวใหญ่ใช่ไหมเขาจะมัดรวมกัน
เหมือนกับว่า ใช่ ไอเป็นการสะเดาะเคราะห์ถ้าเราเราเคราะห์ไม่ดีถึงกันหนักถึงกับว่าพรุ่งนี้เราจะตายแล้วอะไรอย่างเงี้ยเรามาทำพิธีอันนี้เราปล่อยปลาปล่อยนกไป นกก็ได้เราจะทำสะพานที่จะข้ามไปแล้วก็จะทำเจดีย์ใส่ไปป้องหนึ่ง
อืม
พิธีการ แล้วก็จะเชิญอ่า อะไรอะไอของ ต้นไทรเนี่ยถ้าเป็นภาษากะเหรี่ยงเนี่ยเราก็อ่าอธิบายได้เนาะ อ่ามันมี อะไรอะที่พระพุทธเจ้ามานั่งสมาธิ
อ๋อ
ต้นไทรเนี่ย มันจะอ่าสิงสิงอยู่บนต้นไทร
อ่า
แล้วก็จะมาเชิญเชิญลงมา ให้ปกป้องรักษาคนที่มาค้างไว้นี้ให้พ้นจากเคราะห์
อืม อืม
ที่ว่าจะจะ กลายกลายเป็น สมมติว่าหมดอายุอะไรอย่างเงี้ย จะสิ้นอายุแล้ววันเนี้ยอันนี้เหมือนกับว่าเราต่อ
อืม ต่ออายุ
ต่ออายุแล้วก็จะ
อ๋อ สวัสดีครับ
ทำทั้ง เจดีย์แล้วก็จะมีสะเดิงปากไว้สองอัน
อืม
แล้วก็จะมีสะพานที่จะข้ามไปแล้วก็จะมีเส้นเชือกเส้นได้ที่ว่าเราปั่นจากไฟมาแล้วก็จะหมุนไป แล้วก็จะขอทานแม่ธรณีแม่คงคาแล้วก็
อืม
ต้นไทรเนี่ยมารวมพลัง มาแก้
อืม
สิ่งที่ไม่ดีกับ คนที่มาทำอันนี้กราบไหว้ตรงนี้
อืม
แล้วก็ให้พ้นจากถ้าถ้าเป็นนกก็ให้อยู่เย็นเป็นสุขเหมือนนกหาทำมาหากินเจริญรุ่งเรืองถ้าเป็นปลาให้อยู่เย็นเป็นสุขเหมือนปลาที่เราปล่อยไป
อืม อืม
ให้หมดครบหมดโศกไป จนสิ้น
ก็ พ่อเล่าให้ฟังว่าสมัยก่อนคนคนเขาดวงตก คือจะตายแล้ว แล้วทีนี้ ไปเจอต้นไทรเดินไปก็เขาก็ไปเจอต้นไทรที่ล้มเขาก็ตัดไม้ไปค้ำ แล้วทีนี้จากจากที่เขาชะตาขาดเนี่ย เขาก็เหมือนกับต่ออายุก็คือคือไม่เสียชีวิต ก็ทำต่อกันมาต่อกันมา จน จนเป็นประเพณีอะค่ะ
แล้วเราประเพณีของเราทำอะไรยังไงบ้างครับ
ของเราเอ่อของต้นไทรเนี่ยแหละค่ะ
ครับ
หรือว่าทุกอย่าง
ของของการค้ำต้นไทรเนี่ยเราทำยังไงบ้าง
ทำต้นไทรก็
ชาวบ้านมารวมตัวกัน
รวมตัวกัน
แล้วทำอะไรบ้าง
มาขอขอขมาต้นไม้ ขอขมา เอ่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ
ครับ
ก็มีการขุดน้ำบ่อทำสะพานทำเจดีย์
อืม
แล้วก็มา ปล่อยเต่า
อืม
ปล่อยทุกอย่างค่ะ ที่สัตว์ที่เขาเอ่อชาวบ้านนำมาก็จะ เอ่อ ก็เหมือนกับ เอ่อเอาเงินเนี่ยถวายเอ่อถวายให้คนแก่หรือเจ้าวัดไป ที่เงินเขาเขาซื้อไปอะค่ะ
ตอนเริ่มพิธีกรรมเนี่ยก็มีเจ้าพิธีมาพานำสวดใช่ไหมครับเขามาพาทำอะไรยังไงบ้างครับ
ใช่ ใช่ มีคนเอ่อคนที่เจ้าพิธีเนี่ย คนที่สวดเป็นนะคะ ก็จะมานำสวดแล้วก็ วันวันวันนี้ก็จะมีนำอาหารมามากินร่วมกัน เลี้ยงเจ้าที่อยู่ตรงนี้ค่ะ
อืม อ๋อเอาหินมาใส่ที่ต้นไทรเนี่ยครับ
ต้นไทรใหญ่
ใส่ที่ต้นไทรด้วยแล้วก็ใส่ที่เจดีย์ด้วย
แล้วก็ป้าก็ขุดบ่อ ขุดบ่อน้ำ ขุดทำไมอะครับ
โอ้ยโลกกลัวป่า ไปเตย
ฮะอะไรนะ
เต่าก็มี
เอามาเอามาปล่อย
หัวบอกเลย
เอาใส่นี่
เลยบอก
หรือทรายนะคะ มาวางไว้นะคะ ทุกปีทุกปี เพื่อให้รากของต้นไทรเนี่ย แล้วก็เราสะเดาะเคราะห์เนี่ย ให้มันแข็งแรงขึ้น เออเหมือนกับค้ำต้นไทรเนี่ยไม่ให้ล้มอะค่ะ
อืม
อ่า ต้นไม้เอ่อ ไม้ของเราก็เหมือนกันเหมือนกับเป็นการค้ำต้นไทรว่าไม่ให้ล้มเหมือนกับต่ออายุของเราว่าไม่ให้ล้มนะ ปีนี้ปีนี้ค่ะ มาทำพิธีให้
คนมาโดยปกติที่นี่มากันประมาณกี่คนพอรู้ไหมครับพี่
ทั้งหมู่บ้าน
ทั้งหมู่บ้านของของเราเฉพาะองค์พระใช่ไหม
ถ้าว่าง ไม่ใช่ค่ะหมู่บ้านอื่นเข้ามา
ป่าผากด้วย
มาขายด้วย เขาจะทำรวมกัน
โอ้ก็แสดงมามาเยอะ
ใช่ค่ะ เป็นของได้เนี้ย
ได้เหลือง
ได้เหลือง แล้วก็จะเป็นได้อย่างอื่นก็ก็มาจะเป็นกะเหรี่ยง
ก็ที่มาขององค์พระก็คือลำห้วยลำนี้ก็คือเป็นลำห้วยองค์พระ ซึ่ง คนที่ที่เขาอยู่มาก่อนเขาจะเห็น เห็นเหมือนพระ ที่อาศัยอยู่ในใน ลำห้วยลำลำเนี้ย ที่เขาเห็นนะที่จะ ที่มาขององค์พระ ที่เขาเห็น แต่มันก็มีความคนที่เขาเล่าคนแก่เขาเล่าว่ามีพระพุทธรูปอยู่ แต่เราไม่เราไม่สามารถเห็นได้เพราะคนในคนสมัยนี้ไม่เห็นได้
อืม
แต่
เขาเล่าว่ายังไงบ้างครับ
เขาเล่าว่าเห็นพระแล้วก็เห็นมีการเนี่ยแหละแถวนี้แหละเขามาอาบน้ำอ่ะ เหมือนที่ส่งน้ำอ่ะ
เจ็ดสองหกแปด
น้ำพระ อาบน้ำมาอาบน้ำในลำห้วยบริเวณนี้ ที่เขาเห็นที่เขาเรียกเขาตั้งว่าเป็นองค์พระ
อืม
อืม
แล้วก็ห้วย ห้วยห้วยนี้คือเขาเรียกห้วยองค์พระไปเลย
แต่ก่อนเขาเรียกอะไรห้วยเนี่ย
ไม่ไม่ทราบอ่ะเขาเรียกมาตั้งนานแล้ว
แต่รู้มาก็คือองค์พระเพราะเจอพระพุทธรูป
พระพุทธรูปมีนะแต่ว่าเป
เขาเจอพระด้วย
เจอพระด้วย
พระด้วยแต่ว่า
เชื่อพระ
เจ้าที่เป็นพระ
เจ้าที่เหมือนเจ้าที่เป็นพระมัน
อืม
คนสมัยก่อนนะเขาเห็นคลื่นปากน้ำนี่เขาบอกว่าเป็นพระ
เป็น ใช่
อืมก็เลยเรียกห้วยองค์พระมาเรื่อย
พระองค์พระใช่ค่ะ
ไม่ใช่องค์พระองค์พระเขาเรียก
พระนั่นแหละองค์พระนั่นแหละ
เออองค์พระ
ๆองค์พระ
อืม
เออ
องค์พระ แล้วก็เรียกเป็นตำบลองค์พระมา
เออตำบล
ใช่
เรื่อยๆองค์พระองค์พระ
องค์พระสมัยก่อน
ตำบลองค์พระก็เดิมก็ขึ้นอยู่กับเดิมบาง
มา
อ๋อ
เขา
อ๋อ
นั่นแหละ
เพิ่งเตียงยังไม่ดังวัง
อืม
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เก่งที่ละเอน้องของยายนะยายทวดนะ
ยาวนี่
เขาเปลี่ยนเป็นตำบลวังยาวเลย
เขาเขายังเขายังเขายังไปที่เดิมบางอยู่นะ
เออ
เสร็จแล้วก็มาเป็น
เขาเป็นผู้ใหญ่
กิ่งอำเภอด่านช้างก่อนแล้วก็มาเป็นอำเภอแล้วก็มา
เปลี่ยนตำบลเป็นตำบลวังยาว
วังยาวตอนนั้นยังไม่ใช่วังยาวยังองค์พระอยู่
ไม่ใช่วังยาวนะ
อืม
แล้วก็มาเปลี่ยนวังยาวตอนพศอะไรนะ
มันยี่สิบปีได้ถึงหรือยัง
นะประมาณนั้น
อ๋อ
ถึงยี่สิบปีหรือยัง
สองเจ็ดสองแปดไหม
ฮะ
กว่าเนาะ
สิบน่าน่าจะสิบ
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
สิบกว่าปีเองนะเนาะ
สามกว่ามั้งก็จำ
ต่อป้าอายุ
สามสิบกว่าปีอ่ะ
ได้แล้วว่า
ป้าอายุสิบเก้านี่ไทยบาทนี่
อ๋อสาม
องค์พระอยู่
ตำบลองค์พระอยู่
อืมแล้วขึ้นกับเนินบาง
อืม
องค์พระขึ้นกับดันช้างแล้ว
อ๋อขึ้นด่านช้างแล้ว
ขึ้นด่านช้างแล้วตอนนั้น
รุ่นรุ่นรุ่นนี้ขึ้นดันช้างแล้วแต่ว่าแต่ก่อนรุ่นยายเดิมบางอยู่
ด่านช้าง
ครับ
อืม
เดินบางนี่เราไม่ทางเขา
ไม่ทันเดิมบาง
ครับ อืม
ก็เลยยังขึ้นอยู่กับ ดันช้างแล้วของรุ่นยายแต่ก่อน
กระทรวงนะครับให้ สำนักงานครูผู้ใหญ่ จัดประชุม ตามบันทึก เอ็ม โอ ยู ที่บันทึกที่รัฐบาลนะครับ แล้วก็แก้แก้ไขปัญหาน้ำระเยศ
ผมก็แบบพ่อมา เอามากันทาง
แหววตามเดียวนะเลย แหวว
ครับ ครับ เพราะฉะนั้น เพราะเป็นสิ่งที่ดี อยากให้ อย่างยั่งยืน แต่ที่เอกลักษณ์ก็อย่าลืมปีนั้นทำกันที่
บินเอาไปไว้ใกล้ๆสิลูก เกิดชาติหน้าเราจะเกิดด้วยพร้อมกัน ได้เกิดพร้อมกันทุกชาติ เราเราอาจจะได้เกิดเจอกันก็ได้ มาน้ำมาอยู่ตรงนี้เรา
เดี๋ยวของพี่ไม่เกิด
วันวาน วันวานกินเยอะไปเปล่าเนี่ยเมื่อปีที่แล้วยังไม่เป็นแบบนี้ แข็งแรงที่วันวาน
สวัสดีครับ
อาจารย์
ไปสามแม่ลูกสามพ่อลูกจับกันเลย ท่านพ่อพ่อ มากูจับมาดิ เออ
อยากมีนะ
เอาเหรอ นี่มาหาเลยนะ
เอาไปมาน้องก็ลำบาก
ปายุพิน
ค่ะ
ปายุพินเล่าให้ฟังหน่อยกับป้าสมใจเนาะว่าที่นี่เขาทำอะไรกันเอาไม้อะไรเขาเรียกว่าอะไร
อันนี้เออมาวาวากะมั้งวากะ
วากะ
ว่าวากะไม้ไผ่
ไม้ไผ่
วากะแล้วก็ดูดูเพลิง อันต้นไทร
ดูโค้งคือทำต้นไทร ใครมาค้ำ ใครเป็นคนมาชาวบ้านหมู่บ้าน
ชาวหมู่บ้านหมู่บ้านกะเหรี่ยง
กะเหรี่ยงที่
ทำหมด
องค์พระ
องค์พระปะผา
ปราสาทผา
ทั้งหมู่สอง
ทั้งหมดสองเขาเรียกว่าประเพณีอะไรที่
อันนี้ประเพณีข้ามต้นไทรสะเดาะเคราะห์ประจำปี
อืม
ซึ่งปีเก่าต้องรับปีใหม่ เขาเอาไม้ไม้ลางเนี่ยไม้ไม้ผ่าอ่าเขาเรียกว่าไผ่ผ่าไผ่ผ่ามาทางกระบอกน้ำหนึ่งกระบอก
วากะ
แล้วก็ไม้หนึ่งลาง เท่ากับว่าชีวิตหนึ่งคน ซึ่งมาใช้ทรัพยากรแล้วก็มาสะเดาะเคราะห์ว่าสิ่งที่ผ่านมาที่เราเจอประสบปัญหาที่ไม่ดีเนี่ย
อืม
ให้มันผ่านพ้นไปให้มันสะอาดเหมือนขี้มิ้นเหมือนแป้ง
อืม
ทำให้แน่วแน่จิตใจเอาก้อนหินมาปักไว้
ก็คือมามาสะเดาะเคราะห์
ใช่มาสะเดาะเคราะห์ให้ให้ทำมาหากินเจริญรุ่งเรืองให้ผ่านพ้นอุปสรรคที่ผ่านมาอย่าได้เจออย่าได้เจอเลยให้มันล้างมลทินนี้ให้หมด
ล้างมลทิน
ใช่
สะเดาะเคราะห์
ใช่
กำลังจะเข้าปีใหม่แล้ว
ใช่
แล้วเขามาทำอะไรบ้าง
ต่อชะตาด้วย
สะเดาะเขาเอาไม้ไผ่เป็นครอบครัว
อ่า
ในครอบครัวคน
ตัวต่อคน
คนละคนละ
ต่อ
คนละหลัง
ต่อต่อคน
คนต่อตัว ถ้าแล้วที่เขามัดรวมกันนี่คืออะไรครับ
หลังหนึ่งคนหนึ่ง อันนี้บ้านเดียวกัน
ก็ทั้งครอบครัว บ้านเดียวกันใช่
อ๋อบ้านเดียวกันก็คือมัดรวมกันมา
ใช่
มีไม้ไผ่มีกระบอกอยู่ตรงกลางอ่ะเขาเรียกว่ากระบอกน้ำ
กระบอกน้ำ
ใส่
กระบอก
ใช่ไหม
น้ำแล้วก็ใส่
น้ำค่ะ
แล้วก็ใส่น้ำด้วย
ใส่
ค่ะ
แล้วมีดอกไม้ด้วย
มีดอก
ค่ะ
ดอกไม้นี่คืออะไร
มีดอกไม้ก็อ่าในสิ่งที่อ่าปีหน้าปีหน้าถ้าสิ้นจากปีนี้แล้วเนี่ยปีหน้าก็อ่าสวยสะอาดเหมือนดอกไม้
ให้สวยงาม
อ่าให้สวยให้สวยให้งามแล้วก็ทำมาหากินเจริญรุ่งเรืองดูอ่าสะอาดตาด้วยใจบริสุทธิ์ที่จิตที่เรา เราเจอปัญหาอุปสรรคอะไอ้สิ่งนั้นอะไม่เอาละ
อืม
เราจะปลูกแต่งตกแต่งอ่า ถ้าเราแบบปัญหาเราจะทำไร่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่ามันมันสื่ออยู่กับป่า ถ้าเราทำไร่ก็มันจะอ่าได้
ลูกวันนี้ลูกเสียงมันดัง
อ่า เมื่อคืออุตุรุจิ อ่ามัน มันได้ผลผลิตอย่างอ่าเรา
อืม
ตกแต่งให้มัน อ่า อะไรอ่ะ
ให้รุ่งเรือง
อ่าให้ให้รุ่งเรืองให้ ไม่เจอปัญหาอุปสรรคแล้วทำไมต้องมัก
อืม ให้เจอชีวิตดีๆในวันข้างหน้า
ใช่ แล้วทำไมต้องมักรวมกันแล้วก็ตกแต่งบางครอบครัวหนึ่งนะมีกี่คน
ตอนนี้ผมเห็นมันมันมีป้ายอยู่เขามาผูกทำอะไรนะครับ
ค่ะ
นะ
เนี่ยป้ายอยู่
ใช่
เขามาผูก
ไส้ไส้เนี่ยเขาเอาเอาเอ่อสายสิญจน์เนี่ย
สายสิญจน์
อ๋อสายสิญจน์
เขามาโยงที่สะพาน
เอา สะพานกายจะ
อืม
สะพาน
ดี
แล้วก็ไปโยนที่เจดีย์
ก็คือไม่ใช่ไหว้เฉพาะเจดีย์เนาะเขายังมีสร้างสะพานขุดบ่อ
ใช่ สะพานคุมบอ ก็เขาเคารพทั้งอ่าดินน้ำลมไฟ
ไป
ค่ะ
อืม
สี่ธาตุของคนเกิดมาคนหนึ่งมีเจ็ดวิญญาณเจ็ดวิญญาณณวันนี้เนี่ยสะเดาะให้หมดเลยเจ็ด เจ็ดอ่าวิญญาณ
อืมก็คือภาพรวมๆก็คือมาค้ำต้นไทรสะเดาะเคราะห์ให้หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย
ใช่ ใช่
ขึ้นปีใหม่ของกะเหรี่ยง
ค่ะ
แล้วก็มีการนำอาหารมาด้วยเห็นมาทำอะไร
ค่ะ
เอามากินร่วมกัน
ก็เอามากินร่วมกัน
มากินร่วมกันแล้วก็ไอ้ไหว้ให้เจ้าที่กินมั่ง
อาหารนี่ส่วนใหญ่เป็นอะไร
เอาไว้เอาไว้ให้เจ้าที่มั่งพวงหนึ่งก็คนกินพวงหนึ่ง
อ๋อให้เจ้าที่ด้วยแล้วก็พวก
อ่ะ
ให้เจ้าที่ด้วย
เรากินส่วนส่วนใหญ่เป็นอาหารเกี่ยวกับอะไร
เป็นอาหารของหวานแล้วก็ถ้ายิ่งเป็นขนมจีนเนี่ย อ่าอ่าขนมจีนเนี่ยเจริญรุ่งเรืองให้ยืดยาว
ขนมจีน อ๋อให้มันเป็นเส้นยาว
ให้ จบกับอ่าให้ให้จบถึงสิ้นปี
ให้เป็นยาวเป็นขนมจีน
อืม
ของวันครึ่งปีใหม่อันนี้มันเป็นชีวิตประจำวัน
อืม
ของเราทำมาหากินที่อยู่ อ่า วันไหนเดือนไหนถ้าไม่ดีก็เท่ากับว่าทั้งหมดอะค่าสี่ค่าของคนเราเนี่ยอ่าเราสะเดาะไปหมดเลยให้มันดีขึ้น
อืม ตอนนี้มาครบหมดเนี่ย
ทั้งดี
มาครบหมดเนี่ย
ยังเลยค่ะยังเลย
อย่างก็ ก็ช่วงนี้ก็มาเรื่อยๆใช่ไหมครับแล้วหลังจากนี้มีมีพิธีกรรมอะไรอีกไหมครับ
นี่น่าจะหมดแล้วมั้งเขาใส่ใส่สิงแล้วน่าจะหมด
เอ่อ
แล้วหลังจากนี้มีพิธีกรรมอะไรไหม
หลังจากนี้ก็
เออขอเข้ามา
ขอเข้ามาร่วมกันใช่ไหมครับ
ขอขมาแล้วก็เชิญเชิญอ่าที่อ่าของ อ่า ต้นไทรเนี่ยลงมาอ่าจำประ
อืม
เดี๋ยวก็เขาเอาขมิ้นลง
สิงเท่ากับว่า อ่า
ครับเดี๋ยวเราจะไปดูการขอขมานะครับและ
เขาจะทานแล้วนี่
กำลังจะทำพ
เออกำลัง
ิธีการขอขมาเนาะ
กำลัง
ค่ะค่ะ
กำลังจะทานแล้ว
นี่คือประเพณีค้ำไทรของหมู่บ้านป่าผากงพระที่นี่
จ้ะ เขาจะท่อง
พอสรุปแล้วต้องกดดับ
เขาทาน
ไม้เนี่ย ถามมันมีคนอยู่คนหนึ่งเดินเข้าป่า เดินเข้าป่าปุ๊บเป็นฝั่งเขาไปเจอต้นไม้ต้นนั้นมันจะล้มงออยู่แล้วพอเขาเจอเอ๊ต้นไม้ต้นนี้มันจะล้มไม่รู้จะทำยังไงดีเขาก็เอาไม้ค้าง
อืม
ค้างต้นต้นไม้ต้นนั้นอ่ะ
อืม
พอดี เขาก็ เออกลับมาบ้างแล้วอาการของเขาว่า ชีวิตของเขาดีขึ้นเพราะเราช่วยเหลือต้นไม้ต้นนั้นไว้พอทีนี้เป็นเขามาเป็นตัวอย่างเออเป็นอย่างนี้พอมีคนหนึ่งปีนั้น ชะตาขาดดวงไม่ดีไปดูเอ๊ะมันจะตายแล้วปีนี้เขาไม่รู้จะทำยังไง ก็ไปดูหมอกับอาจารย์อาจารย์บอก เออถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวจะ บอกให้ว่าไปทำบุญทำบุญอะไรให้ตัดไม้มาอันนึง แล้วให้ทำสะพานข้างอันนี้ให้เจ้าที่เจ้าทางเดินข้ามที่สะพานเนี่ย
อืม ที่เราทำไว้ตรง
ครับเพราะว่าเอาไว้เจ้าที่เจ้าทางเดิน
ลำห้วยนะ
แล้วทีนี้เอาต้นไม้ไอ้ไม้เนี่ยไปค้างแล้วก็เขาปล่อยนกตัวหนึ่ง
อืม
ทีนี้คุกบอคุกบอนี่เพราะว่าทางอันนี้ส่งให้เจ้าที่จะทำมากิน
อืม
เลยเขาชะตามันดีขึ้นเลย คนไหนชะตาขาดเนี่ยอย่างกะเหรี่ยงเนี่ยถือมากมาทางคนเดียวก็ได้ถ้าชะตาขาดเนี่ยต้องทางคนเดียวในครอบครัว
อืม
เราไม่เกี่ยวคนอื่น
ก็คือมาทำคนเดียวก็ได้
คนเดียวก็ได้ครับแต่มันต้องมีคนนางว่าถ้าไม่เป็นไม่รู้เรื่องใช่ป่ะก็ให้เขา
อืม
คนที่รู้เรื่องมาทำ
แล้วก็ไม่ต้องรอวันสิบห้าค่ำก็ได้
ไม่ไม่ใช่ถ้าชะตาขาดดูดวงไม่ดีปีนี้อย่าสมมติว่าผมดวงไม่ดีชะตาขาดแบบ ชะตา ทำได้ไม่เป็นไรเพราะไอ้นะ
อืม เป็นคนไม่ใช่กะเหรี่ยงได้ไหมครับ
ได้ถ้ามันหมดแหลนมันไม่เขาไม่เพราะว่ากันเรียนอะไรทำได้
อืมก็มาทำได้
ได้ครับแต่มันต้องทำต้นทรายอย่างต้นทรายมีอายุแล้วอย่างเงี้ย ถ้าภายในอันนี้เราทำส่วนรวมทั้งหมู่บ้านไง
อืม
กำลังจะปลงนิ่งครับให้ให้ต้มทรายให้ลงเย็นเป็นลูก ต้มปลง
เห็นแต่ละคนก็พรมขมิ้นอยู่
ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
น้ำขมิ้นนี่ทุกคนทุกครัวเรือนก็นำมาเองเลยใช่ไหมครับ
โอ้ไม่ใช่ครับก็ส่วนรวมเลยครับ
รวมกัน
ครับ ก็มีถังสามสิบลูกก็แบ่งกันถึงนู้นเสร็จก็แบ่งกันเฉลี่ยกัน 来有有，你来有。我要有一个朋友说，去快如果我说说老来呀。
จับจับปลาบึกจับยายบึกอ่ะ จับเพื่อปะ
ลงไปไหนก็โลไหนน่ะ
ระบงบาลาเบือ ระบงล่อ ที่สะพานเส้นหนึ่งที่บ่อเส้นหนึ่ง เจดีปากไก่ ไปดูก่อนนะน้องบาบา น้องบาบา ลุกขึ้น อย่าให้ไม้น้องนะ แม่เหรอ ดีอันหนึ่ง เออเออ มีใช่ ไอ้ลุงเล่อยู่เล่เจดี
ไม่ใช่ไม่ใช่ลูก
เอาไม่ไม่ไม่ใช่ไหม
ตาทำไม ตะเกียตา มียาธรรมะทำเม จะต้องถือซอง ตะเปียปะโป วิโนฟงตา ตูเตยงปา อยู่ถือซาว่าตรงตาสมัย ตะเกียตา มียาธรรมะทำเม จะต้องถือซอง ตะเปียปะโป วิโนฟงตา ตาเตยงปา อยู่ถือซา ยาจิเตนะ ปุเสสมัยเจเตสมัย ว่าตรงตาสมัย ตะเกียตา มียาคามาทะเม จะต้องตื่นซอง ตะเปียปะโป เต้ากาซา
กาเก้ากาเก้ากากา
กายากงปา
กายากงปา
ยาเจกงปง
ยาเจกงปง
ยาเนกงปา
ยาเนกงปา
อาตะตองตื่นซอง
อาตะตงตือตง
อันนี้แกต้องตื่นซอง
อานาแกตงตือตง
ปัจจุบันตื่นซอง
ปัจจุโนตือตง
ตะเปียเมตื่นซอง
ยาตะเมตือตง
ถูทงคามาไม
ตือตงคามามา
้ ทงมงคามาไม
โมโมคามามา
้ ทงคงคามาไม
โมโกคามามา
้ ตัวใต้ตัวเนี้ยก็ ถูกประด้วยปัจจุปง ถูใต้กำลงถูใต้กำลงถูไปถูจอ ถูเฮินถูเกวีย ถูเมียนือเกวีย ถูกายเกวีย ถูยาจีเกวีย อาจารย์เกวียไป อาจารย์กลาไป อาจารย์กงไป อาจารย์กงสเปียทง ผู้ใดประลองเจตนา ผู้ตลองไป กงไปจูบา วิชเนียบอีโซ เจตเจตตลอตาย ตลออุปตเลียว จุตลอตายจุตลอจุตายกงไปจูเว เมียต้องปรากา คุตวาเลียลง อตุยกาสลง โฮโมเมียปง เฮปงไม่ปองมวย ปงยาตาตโมเปลนีลา สาธุสาธุเลยอยู่ละบ้านแล้วแม่พ่อของไอ้ตีบ้านก็กาวิจินันชา อู้ไม่ก็จะสาธุ